ตัวละครลับคนนั้นแม่นอายที่มาเฮ็ดให้ใจไอ้บ่คือเก่ามาเปลี่ยนบททั้งของสองเขา มันเศร้ามันมองมุนมาตัวละครลับที่อายเสียงไว้ มาเล่นบทย้ำใจน้องจนแพ้ หากอายเบิดทางก็คือบ่บอกน้องบ้าง คน อันใจพังสิได้ ใจ
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับชุด เครื่องเสียงกันบ้านราคาบูชาที่ทุกคนจับต้องได้นะครับผมมาชุดนี้ ชุดใหม่ล่าสุดที่ทำขึ้นมาครับชุดนี้ 4,900 บาทครับผม ในอนาคตเราจะมีตู้เบส 12 นิ้ววางอยู่ล่าง 1 ตัวนะครับ ราคาที่เราตีตั้งไว้ไม่เกิน 6,000 ครับที่เราทำตู้เบส 12 นิ้ววางอยู่ด้านล่างครับผมเพื่อให้มีลูกซับเข้ามาอีก ชุดนี้ราคา 4,900 บาทมาทดสอบฟังเสียงกันเลย
โอกาสแต่มือนี้
ชุดนี้เหมาะสำหรับฟังในบ้านนะครับส่วนมากฟังในบ้านไปดูหนังฟังเพลงในบ้านได้สบายชุดนี้ครับผม
บ่ไล่มาหาบ่ฉันมาหวานเกิน
มาเราไปดูองค์ประกอบตัวนี้กันครับตัวนี้ก็จะมี ตู้กลางทั้งหมด3ดอกนะครับผม3ดอกนี่ครับผมนี่ครับ2ข้างเป็น6ดอก แล้วก็เสียงแหลมอีก2ดอกนะครับผมนี่ชุดนี้ครับผม ตู้ก็ เสียระเบิดอย่างดีครับผมนี่ตู้เสียระเบิดอย่างดีข้างหลังก็มีสปีกคอนนะครับ ไว้ต่อสายครับ 4,900 ครับพร้อมเปิดเลยนะครับไปถึงบ้านเสียบปลั๊กไฟเปิดดังเลยครับผมนี่ครับ ตู้2ใบครับลำโพงก็จะเป็นลำโพงรถยนต์นะครับนี่ลำโพงเป็นรถยนต์ตัวนี้ นี่ครับ แหลมครับแหลม เสียงแหลมครับ 4,900 บาท power mix 1ตัว power mix ตัวนี้ข้างละ50วัตต์นะครับนี่ข้างละ50วัตต์ครับ power mix 1ตัวตัวเล็กครับผมราคาบูชาครับผม แต่เสียงก็ไม่ธรรมดาครับผม
มาเล่นบทน้ำใจน้องจนแพ้ หากไอ้เบิดทำก็คือว่าบอกน้องบ้าง คนที่ดันใจพังสิได้ ใจ
หลังจากฟังชุด 4,900 แล้วเราฟังชุดไปครับชุดนี้เป็น ตัว 9,900 ชุดนี้พัฒนาจากตัว 8,900 ขึ้นมาเนาะโดยที่เราเปลี่ยนดอกเบสใหม่ครับเป็นดอกดีขึ้นมาครับผม
วันวานที่น้องเคย ต่อจากนี้ก็คงเป็นของเขา เจ้านาง ฉากเดียวได้
ครับผมชุดนี้ก็จะมีเบส15 นิ้ว 1 ใบนะครับ15 นิ้ว 1 ใบครับ หลอด15ก็จะเป็นโครงหล่อนะครับนี่โครงหล่อนะครับผมโครงหล่อ ครับนี่เสียงกลางครับนี่เสียงกลางเสียงกลางดอกแหลมครับผมครับนี่ตู้กลางครับก็จะเป็นตู้กลาง2ใบนะครับผมนี่ครับ กลาง2ใบมีขาตั้งด้วยนะครับชุดนี้ 8,900 บาทครับผมข้างหลังเป็น speakon ครับผมตู้ก็จะมีฮูด้วยนะครับนี่มีฮูด้วยนี่ครับมีฮูด้วยตรงนี้ครับ มีรูด้วย ชุดนี้อยู่ที่ราคา 9,900 บาทครับพัฒนาจากชุด 1,800 900 บาทขึ้นมาใช่ไหม ไม่ใช่ 8,900 บาท <laughs> มาแล้วก็จะมี power mix 1 ตัวนะครับนี่ชุดนี้ครับผม ตัวนี้ก็ข้างละ100 วัตต์ครับ power mix 1 ตัวข้างละ100 วัตต์ครับตัวนี้ครับผม mix ตัวใหญ่ขึ้นมา power ตัวใหญ่ขึ้นมาครับผม
มาเปลี่ยนบททั้งของสองเอาให้มันเศร้ามันมองมนมาตัวละครลับที่อายเสียงมา เล่นบทย้ำใจน้องจนแพ้ หากไอายเผลอทำก็คือว่าบอกน้องบ้างคนที่มันใจพังสิได้เห็นใจ หากไอ้เผลอทำก็คือว่าบอกน้องบ้างคนที่มันใจพัง โอ้
ครับขอบคุณซาวดีจากซาวดาวเครื่องเดียนนะครับผม ชุดนี้ 4,900 บาทครับผม power mix 1 ตัวก็ กลาง2ใบนะครับผมยังไม่มี sub ชุดต่อไปจะมี sub นะครับผมเรากำลังประกอบ sub อยู่ครับคือตอนนี้งานเราแน่นมากทำอะไรไม่ทันจริงๆครับช่วงนี้ครับผมแล้วก็ชุดนี้ 9,900 บาทครับนี่ครับ 9,900 บาทครับผม ครบชุดดอกเบสเป็นดอกคงหล่อครับมาฟังปิดท้ายกันครับผม2ชุดใส่กันเลย
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเหนื่อยแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้อ๋อปวดตรงนี้อ๋อเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้อ๋อเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก้หนวดออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้อ๋อปวดตรงนี้อ๋อเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้อ๋อเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก้ก็ออกมานวดให้แน่โอ้ยโปรดหยุดให้น้อ